คันโยกหันษาพี่นิก
โอ้ยอย่ามาทำกูกูจะวิ่งหนีทุกคนนี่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 
บอกกูจะคันโยกกูจะคัน
มานี่ใครจะลงมากูมานี่มานี่
ไปดิไปดิไปเลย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 
มา ไอ้ริกไอ้มอนตี้ทุกคนมากูไม่ปล่อยอ่ะกูบอกเลย
ต่อยมันเองต่อยมันต่อยมันไปต่อยมัน
งานนี้กูไม่ปล่อย กูไม่ปล่อยอย่าลงต่อยกูเฮ้ยอย่าลง
ต่อยมัน
ไอ้เหี้ย
ลาก่อน
สามัคคี สามัคคีตาหลานเลยนะมึงทีนี้โอ้โหฉลามกินกูอีก ไอ้เหี้ยไอ้ตาหลานโอ้ฉลาม
ไม่ใช่
โอ้จะ
ฉลาม
โอ้ยฉลามงับมือไป
ฉลาม
โอ้ยฉันตีหัว
โอ้ยไอ้เหี้ยหางฉลามเข้า
ไอ้กบฉลามเด็ก
ตีแล้ว
ไม่ยอมสู้
ไอ้กบฉลามเด็ก
หมัดขวาตรง
ฉลามพาสองน้ำไปแล้ว
เพื่อ ต่อยตามทำไมเนี่ย
แต่ระวังไอ้ครูตาลานนี่
โอ้ย
มันทำผม
โอ้ย
มึงดูสามัคคีตาหลานไอ้สัตว์
ไม่ยอมไม่ยอม
เย้ต่อยกู
แม่งทักตาหลานลุงต่อยกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ต่อย
เฮ้ยเอายังไม่ตาย
มันไอ้นิกต่อยมันตาต่อย เคลี้ยงมันเคลี้ยงมัน
ไอ้เหี้ยลุกขึ้นมาสวนได้
เคลี้ยงมันเคลี้ยง
ตายอย่ายอมตา
กูน็อกอยู่
จับยังไงเนี่ย
ไอ้ฉลามฉลาม เอ้ยฉลาม
อ๋อผมว่าคลิกขวาคลิกซ้ายแล้วค่ะในการคือเราจับเสร็จปุ๊บเรากดชิปมันจะยกตัวขึ้นไว้พี่
ใช่ใช่ต้องกดชิปตียกตัวขึ้นได้
แล้วทำไมพวกมึงถึงหันมารุมต่อยกูเมื่อกี้
อ่ะก็พี่อยู่ข้างนอกไง
โคตรเหี้ยเลยกูจะคว้าไว้แล้วไม่ปล่อยอ่ะ
นั่นแหละคือถ้าพี่นอกปุ๊บพี่ก็ร่วงเลยไง
นั่นมาแล้ว เมกาโลดอน
เอาให้หลามแดกพี่เอาให้หลามแดก
จะ
โอ้ยหลามโดดฟาดหางเลย
เฮ้ยพี่นิกเกาะ
เรียบร้อย
โอ้ย
พี่นิกเกาะพี่นิกเกาะพี่นิกเกาะเกาะ
แขน
ฉลาม
เกาะพี่
ไหนนะ
เด็ก
นิกเกาะไว้
ฉลามเด็ก
ไอ้เหี้ยฉลามงับแขน ต่อยฉลาม
เอาไปกินเอามันไปกินเอามันไปกิน
ต่อยฉลาม ต่อยฉลาม ต่อยฉลาม
เอามันไปกิน
วะ
เอาไอ้เหี้ย
กูชนะใช่
ลิกชนะ
กูชนะฉลาม
ลิกชนะได้ไงอ่ะ แล้วลิกชนะ
ฉลามช่วยชีวิตกูไว้
ฉลามเด็กเท่ไปแล้วอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคอฝอกับไอ้เรดที่ยังไม่ชนะใคร